Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคมือถือยังไม่เป็นทางการนะครับของค่าย OnePlus นะฮะนั่นก็คือ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะฮะ ชื่อยาวไปหนึ่งนะครับโดยมือถือรุ่นดังกล่าวนะผมจะเปิดตัวในวันที่ 4 เมษายนที่ถึงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า OnePlus Nord CE 3 Lite 5G เนี่ยจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับไป OnePlus นะผมได้ยืนยันการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะครับซึ่งจะเปิดตัวพร้อมกับ OnePlus Nord Buds 2 นะครับในวันที่ 4 เมษายนในประเทศอินเดียนะครับโดย Nord CE 3 Lite 5G นะครับมาพร้อมกับสโลแกน Fast and Smooth Experience นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับรวมถึงจะมาพร้อมกับสีใหม่แบบจี๊ดเลยนะครับอย่าง Pastel Lime นะฮะ ตามรายงานข่าวกล่าวว่า OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD+ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 120 Hz ใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 695 5G นะครับ มาพร้อมกับแรม 2 ขนาดนะครับได้แก่ 6 GB แล้วก็ 8 GB ซึ่งแรมนะครับจะเป็นแบบ LPDDR4X นะครับส่วนรอมนะฮะมีให้เลือก 2 ขนาดเช่นเดียวกันนะครับได้แก่ 128 GB แล้วก็ 256 GB ซึ่งรอมเนี่ยจะเป็นแบบ UFS 2.2 นะครับตัวเครื่องเนี่ยสามารถเพิ่ม micro SD card นะครับซึ่งสามารถเพิ่มได้มากถึง1 TB กันเลยทีเดียวนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยครอบทับด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน13 นะครับ based on Android เวอร์ชัน13 นะฮะมาดูต่อกันที่กล้องนะผมสำหรับกล้องหลังของ Nord CE 3 Lite 5G นะครับจะให้กล้องหลักความละเอียดมาอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซลนะครับส่วนอีก 2 กล้องนะผมเป็นกล้อง macro แล้วก็กล้อง depth นะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้านะผมคาดว่าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซลนะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยคาดว่าจะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ตัวเครื่องยังมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะผมน่าจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 67 วัตต์แบบ SuperVOOC นะฮะนอกจากนี้ในงานเปิดตัววันที่ 4 นะครับผมยังจะมีการเปิดตัวหูฟังไร้สาย OnePlus Nord Buds 2 นะครับซึ่งจะเปิดตัวพร้อมกันในงานอีกด้วยนะครับคาดว่าในด้านของดีไซน์จะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักนะครับโดยงานเปิดตัวนะครับผมจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 4 เมษายนนี้นะฮะซึ่ง OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะครับผมจะวางขายใน Amazon OnePlus.com และวางจำหน่ายตามหน้าร้านนะครับต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาขายหรือเปล่านะครับก่อนจะจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย